น้องเอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง ดูสิ น้องแมวสมหวัง ไปด้วยจนตัวเปียก แม่จะไปหาหอยก็ไปด้วย ดูนะ มาส่งแล้วนะเนี่ย นะ เอา อย่าไป แม่บอกว่าอยู่บ้าน แม่มาส่งแล้วเนี่ย แม่มาส่งแล้วไปด้วยจนตัวเปียก แม่จะไปหาหอยเก็บหอย อยู่บ้านลูก อยู่บ้านไป มาส่งแล้ว แม่มาส่งแล้วเนี่ยนะ เออ มาส่งแล้ว ก็อยู่บ้านสิ ไม่ต้องไปกับแม่ลูก ไม่ต้องไป แม่จะไปเก็บหอย แม่จะไปเก็บหอย ไม่ต้อง อยู่ ถุงเงินก็พอถุงเงิน แกล้งน้องนะ แกล้งน้องนะ ไม่ได้เห็นไหม ตามไปรอบแล้วมาส่ง มาส่งแล้วก็จะไปด้วยอีก จะทำยังไงล่ะ ตัวเปียกหมด อย่ามาด้วยกับแม่ทำไม แม่จะไปเก็บหอย ต้นมะพร้าวน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเลย จะมาทำไมลูก โห ไหนบอกว่าแมวกลัวน้ำดูสิ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา โอ้ย คลอดลูกพี่น้องเอ้ย เขาคลอดลูก คลอดแล้วก็ได้ประมาณ 7 วันนั่นแหละ ไอ้เราก็ไม่อยู่ กลับกรุงเทพฯ พอกลับมาลูกไม่เห็นแล้ว สงสัยแมวตัวนั้นมันมากินหมด มันมีอยู่แมวตัวหนึ่งที่มาน่ะนะ มาอยู่ด้วยน่ะ มันแมวตัวผู้กินหมด โอ้ย มะพร้าวน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูกสมหวัง ดูสิ พี่น้องเอ้ย ดูสิ น่าสงสาร ทำให้เครียดเลยเนี่ย สงสารเขา เขาคลอดลูกแล้วลูกเขาตาย แมวตัวนั้นกิน ก็เลยทำให้เขาต้องเครียด ตามเรา แม่จะไปเก็บหอย เออ แม่จะไปเก็บหอย อุตส่าห์ไปส่งแล้ว ไปส่งแล้วครั้งนี้ยังมาอีกเนี่ยนะ มันไม่ได้หรอกหอยแหนั่นนะ เกือบไปกลับมาด้วย ป้า ป้า จะไปส่ง ไปส่งก็ไปด้วยอีก ตามด้วยอีกอยู่ดีแหละ ไอ้ถุงเงินมีปัญญาข้ามน้ำได้ อ้าว ข้ามได้ด้วย <laughs> โอ๊ย ใจเกินร้อยนี่นะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะข้ามยังไง อ้าว น้ำ อ้าว มาด้วยอีกแล้วคุณนุ่น นู่นมาด้วยอีกแล้วนู่น อีกตัวมาด้วยอีกแล้ว ตามมาด้วยอีกแล้ว แล้วจะมาด้วยจะไปยังไงเนี่ยฮะ กลับบ้านไป กลับบ้านไป กลับบ้าน ร้องคงไม่มาด้วยหรอ โอ้ ไม่เหลือ กลับบ้านไปลูก กลับบ้านไป กลับบ้าน ดูสิพี่น้องดูนะ ดูนะ เขาจะทำยังไง จะทำยังไง กลับบ้านได้เลยไป กลับบ้าน กลับบ้าน บ้าน มาจนตัวเปียก เขาไม่กล้าข้ามน้ำพี่น้อง รอบแรกเขาข้ามแล้วจนตัวเขาเปียกอะค่ะ รอบนี้เขาไม่กล้าข้าม โอเค ตั้งหน้าตั้งตาจะมาจริงๆ ด้วย เอ้า คิดว่าเขาจะไม่กล้าข้าม พี่น้องดูสิ กลับบ้าน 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 กลับบ้านไปเลย เออ กลับบ้าน รอบแรกก็ข้ามมาแล้ว จะข้ามอีกพอดีเลย ปอดบวมตายพอดีเลย กลับบ้านเร็ว บอกไม่เคยฟังนี่ กลับบ้านลูก กลับบ้าน